สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากัน วันนี้คุณแม่ทองเทา พี่ทองกวาว พี่ทองดำ อ่ามาดูนกอยู่ข้างหน้าต่างค่ะ นี่ค่ะ อยู่ใน อ่าชั้นล่างนะคะ วันนี้อยู่ห้องทำงานคมพันนะคะนี่ค่ะ เขาก็มองออกนอกข้างหน้าต่าง อาจจะดูเพื่อนบ้านด้วย ดูนกด้วยค่ะ นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูเลยค่ะ เขาก็จะมาตากแดดด้วยค่ะ พึ่งแดด มารับไออุ่นจากแสงแดดที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในห้องทำงานคมพันนะคะ ชั้นล่างค่ะ ห้องห้องทำงาน นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันดูความรัก ดูความรักของน้องแมวนะคะ สารสายใยรักผูกพัน พี่น้องดูแลกันค่ะ นี่ค่ะ พี่ทองกราวดูแลพี่ทองดำค่ะ พี่น้องเบิ้งค่ะ ดูดิดูดิดูสิน่ารักได้ดูมากเลยค่ะ อุ้ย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  น่ารักน่าดูมากเลยค่ะ เป็นภาพสวยๆมาฝาก เอฟ ซี เราค่ะ ดูบรรยากาศยามเช้า อันนี้เป็นอะไรคะ ฮะลูกแม่เป็นอะไรนอนหลับเหรอ นอนพักผ่อนค่ะ นี่ค่ะ น้องกวางค่ะ เริ่มง่วงแล้วค่ะ น้องกวางเริ่มง่วงแล้ว นี่ค่ะ มาดูพี่ อ้าว อย่าเล่น อย่าเล่นลูกอย่าเล่น โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เมื่อกี้พี่ทองดำเล่นผ้าม่านค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจดูน้องกวางค่ะ น้องกวางนี่ก็สวยสดใสหล่อสดใสเลยใช่ไหมลูก ช่างหล่อสดใสอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ทองดำอย่าดื้อนะลูกแม่นะ พี่ทองดำครับ กระโดดไอ้เกาะไอ้ ผ้าม่านหน้าต่างค่ะพี่น้อง ซนอยู่นะนี่ค่ะ น้องกวางสวยมากเลยค่ะ น้องกวางทองเป็นตัวผู้นะคะ แต่ว่าสวยเหมือนผู้หญิงเลยค่ะ เหมือนตัวเมียเลยใช่ไหมลูก หนูเป็นผู้ชายนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคงพันตุลากันขอบคุณเลยๆค่ะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศน้องแมวสวยๆมาฝาก เอฟ ซี ที่ชอบน้องแมวค่ะนี่ค่ะ ดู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 หน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ เขามาเฝ้าคุณแม่ทำงานในห้องทำงานค่ะ นี่ค่ะ กินข้าวอิ่มแล้ว มารับแสงแดดอ่อนๆยามเช้าใช่ไหมลูก นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ยสวยจังเลยพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ